ป้าเจอจังๆจ้ะเฮ็ดถึงผู้เด้อจ้ะนี่อุ้ยเป็นหมูเป็นหมูเลย มีไปเบิดจ้ะแต่ว่าดอกน้อยก็หลายเนาะเขาบ่ได้เปิดจ้ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
อีหยังโอ้ยขนาดไฟไหม้เอ้ยเห็ดผึ่งขมิ้นใหญ่จ้ะโอ้ยกำจานเลยเห็ดบัน
ประเทศนอกวะ
นี่นี่ สุดยอดเลยจ้า พอเห็ดผึ่งขมิ้นใหญ่บันนี่ เฮ้ย
จะได้สะฝนแต่ละดอก
มาเดียว
อืม
แกงแสบทั้งทุกที่จังได
ไฟไหม้ก็ออกอยู่ว่าสะฝน
โอ้ย
อู้
เขาใหญ่ก็มา ฮะ โอ้ย เต็มตาอีดีตัวนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่ยี่สิบห้าเมษายนหกแปดจ้ะ
ครับผม
วันนี้ก็เดินทางเขาป่าเก่าแล้วสังเนาะ
ครับผม
มาลุ้นมาชมกันว่าสิโศกสิมานมาจ่ามาตามเห็ดที่เก่าจ้ะไปเลยจ้า อ้าวดอกแดงแห่งไม้ของเฮามานี่ เป็นเห็ดแดงไงจ้ะ
โอ้ยขาขึ้น
ยอดเลยนะ วันนี้
วันนี้ก็ฟ้าสะฝนขึ้นภู มาไกลเติบเด้อครับผม
ไก่กว่าเก่าอีกเนาะนี่
แม่นครับ
เฮ้ยแพ็คคู่ อ่า พี่พี่พี่ไปข้างนอกกับเจ้า
ใช่
นี่นี่นี่ โอ้โห
แม่น
โอ้ย นี่นี่ อยู่ในหลุม
เก็บขึ้นมาเลยพี่หนู
ปาด ขายาวตรงสวง นี่อีก หุ่นหุ่น
พี่น้องรู้จักนำบ่น้อเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังเด้อครับว่าผมมาขึ้นมาไสแหน่เพราะว่า ขี่มาเรื่อยๆครับผมขึ้นมาทางบ้านสังหอม
ไกลเนาะ
แม่นครับ
เพิ่งเขา อืมสุกสิมาแล้ว อีกแล้วเห็นเรื่อยๆ
แดงใหญ่ครับผม อ่ะเปิดคลิปมาเบิ่งเด้อ
โอ้มันก็ไต่อยู่เนาะ
นี่
โอ้มืออื่นนี่ขึ้นร้ายด้วยนี่
แดงยังเหรอเจ้าฝน
โอ้ยแดงหลังแตกก็มีบ้านี่ ปาด โอ้ถึงหวานจ้ะบ้านี่ อืม อืมเพิ่งเขาจ้ะ เขาจ้ะ
จักดอก
สอง
ใช้ใช้อีก
นี่ดิ เห็ดผึ้งขมจ้ะเห็ดผึ้งทหาร
ชอบฝน
เห็ดผึ้งนะผึ้งขม นี่คือแกนเล็ก
เป็นหยังหมดนี่
หมานตัว
เฮ็ดเพิ่งเข้าบ่
ผึ้งขม
พี่
อืม มา เก็บไปให้ผู้เพิ่นมากินขมๆกันจ้ะ หนึ่งแล้วก็ อยากจิ้มแจ่ว แม่นเด็ดเลย
ใช่ล่ะ
เผาคัดเอานม ปาด
อิหยัง
สุดยอดเลยเนาะ
เอาเน้นให้ไม่ต้อง
โอ้ยเขาเอ้ย อะไร พี่พี่เงา
เดี๋ยวสิแลให้เบิ่งนำแน่ โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เอ้ย
อิหยัง
เอ็นเงาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวซุนกล่องตาโอ้ตากล้อง ยังใหม่ๆเด้อ
จะเพิ่งที่ละเห็ด
อยู่ไสอีก อืม บ่แม่นเบิ่งเพิ่นเลยบ่
ทุกคนยามเบิ่งคือบ่ขม คนละชนิดเนาะ
อืม
ผึ้งหวานโอ้ผึ้งหวายจ้ะมันที่ละ นี่ไหม
ใช่
โอ้ยเขาถึงเบิดให้ผึ้งหวาน นี่ พุ่นอีกโอ้ยเพิ่งได้ได้ไปยัก
แล้วบ่มีไผมา
อุ้ย เป็นคนมาอ๋อจ้ะเฮ็ดผึ้งเขาเด้อจ้ะนี่ค้างเขาเจ้ามาเลย ตัวนี้เฮ็ดผึ้งหวาย พุ่นอีก อุ้ยเหยียบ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 หยุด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 เฮ็ดผึ้งเขา ถอยถอย เหยียบ เอ๊ะเดียว อืม อุ้ย ดูเนี่ย อืม บัดนี้ หมูใหญ่บ่สร้างกู
ฮะ หมูนี่เต็มตาว่าจากตาเจ้านั่น <laughs> เอาพี่ก่อนมาพี่ก่อน
ไป
อืม
อือฮึฮึ ถึงไว้คืองามแท้
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้งามเท่านั้นอยู่บ่
ใส่
ฮะนี่แล้ว
เอ้ย งามบ่บัด โอ้ยเฮ็ดจังไดบัด โอ้ย เต็มตาอีดีตัวนี้ โอ้ยสร้าง
อุ้ยขา อีหยังอยู่นั่นน่ะ
เฮ็ด
ฮะ
เฮ็ด เนี่ยยายไปเลยบ่
เออ
อุ้ย มาแล้วสัน มันเข่าดิ
เอาไปครับสิพาไปเบิ่งเรื่อยๆเลย
โอ้ เอ้ย
เป็นจะได้กับตาเจ้าน้อยโพดข้อยว่า
เต็ม อืม
พี่น้องเฮายางไปเบิ่งไกลๆเนาะ
ใส่เนาะบ่ ก็พยายามเหยียบเห็ดเนาะ
นี่ครับ ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศป่าธรรมชาติเด้อครับขึ้นมาไกลมาสูงกกบากอู้ยมีแต่กกใหญ่ๆเนาะทุกคนเนาะ
เฮ้ยเห็ด
ไกลฮะ คนเดียวเลยอีหยัง
อุ้ย เห็ด
<laughs> อีหยังมานี่
ผมขออนุญาตเก็บรูปภาพก่อนจ้า อืม นะทางหลังสะฟดอีก
เอ้ยขา
งามแม่
บ้านเฮามักแท้เด้นี่
แม่นจ้ะ อ้าวจ้ะเอามาใส่กับตาใหญ่เลยเกือบเต็มตาใหญ่จ้ะพี่น้อง รอบแรกของเฮาพาได้กินเขาได้จับมานแห่งมานี่
บ่ทันได้ไปไสอยู่
ลุ้นน้ำกันอีกจ้า อุ้ย เพิ่งเขาใหญ่ ว้าย
ขอรูปบ่
เอาเอาเอา
เก็บภาพกันเนาะ
จ้ะ อุ
อุ้ย้
ยเขาใหญ่ก็มา ฮะ มาอันเดียวกัน
เฮ็ดเพิ่งแต่บ่นี่
พึ่งขมิ้นเป็นเงา
โอ้ยเพิ่งก็มี
อันนี้ เห็ดผึ้งหวานพี่เห็ดผึ้งข้าว อุ้ย มันจะมัน เห็ดผึ้งข้าว ดอกงามนี่ แดงหน่อยก็มีเด้อจ้ะทางนี้กัน จะได้สูนเนาะ ออกพร้อมกันเบิดแล้วละ
เอาได้บ่ล่ะเนี่ย
ได้แล้วเนาะฝุ่นทองแบบเรือง
ใส่มันใส่อีก
นี่อยู่กับตา
ไกลเติบบ่
ไฟเสือ
จักสิว่าโซนใดเนาะสะฝนเนาะ เลาะมาเรื่อยๆเด้อครับผมอยู่บ้านสังหอมครับเลาะขึ้นมาไกลมาสูงเรื่อยๆนี่ครับ มาพอแดงซี่อีกบาด บรรยากาศ สภาพป่าครับฝนตกเนาะสะฝนเนาะ โอ้ยฝนตกถึงภูเอาครับลุ้นน้ำกันเบิ่งครับสิโศกมันส่ำใดฮะพ่อแล้วบ่
นี่
นี่แหละครับ มีอีกบ่วันนี้
เดี๋ยวก็
ครับผมตามลุ้นเบิ่งน้ำกันเด้อครับผม พออีกแล้ว
โอ้เป็นเขาง่ายอีกแล้ว อืมน้ำอ้อยก็มาจ้ะ
ปลาซุ่มแม่
เอ้ยบัดนี้ที่จังได
ไฟไหม้ก็ออกอยู่ว่าซะฝน
โอ้ย เฮ้ย คักแฮง มันนี่ ขายาวๆปกไว้ที่เก่าว่านอนเนาะมันหาเพิ่นใหญ่จ้ะ อีกหนึ่งดอก อืมเป็นขาวหน่อยจ้ะ อีกหนึ่งจุ่มเพิ่น อ่า จะได้ว่าอะไร ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย
เละบ่
อู้หู ได้อยู่ อืม สุดยอดเลย
เอาเบิ่งซอยสะฝนเด้อครับผมมัน
เป็นเขาหน่อยเนาะ ครับ
เนียนคือจังใบตองแห้งครับ
อืม
นี่จะเห็ด
อืม คักแฮง พี่พี่ โอ้ย
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย บางงาใหม่เนี่ยเด้อครับ
พี่ เกลือแล้วตัวนี้ จะได้ได้หน่อยเป็นตอนจูมด้วย หนาวแฮง
ตอนจูมบ่เห็นแล้ว
โอ้ย หลายไปบ่ได้
เอา เดี๋ยวนะครับขออภัยด้วยครับเด้อ เห็ดก็ได้ ถือว่าเกิด ในป่าที่
นี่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 
อุดมสมบูรณ์เนี่ยครับ ฝนตกแทบซุมื้อแม่นบ่ป่านี่ครับฝน ครับ
พี่
ใช่
พี่
พาพี่น้องแพนกล่องไปเลย ย่างไปทางหน้า
นี่พอตอนจูมด้วยเนาะ
อุ้ย
คือสิม่วนค่ะ
ขออภัยด้วยครับกล่องสั่นเนี่ย <laughs> มื่นงาใหม่ ครับผม ครับ
นี่ เจ้าเก็บไปเลย
นะตามดุนหมู่ต่อไปอีกครับ ดู
พอเห็ดผึ้งขมิ้นใหญ่ปะนี่ เฮ้ย
จะได้สะฝุ่นแต่ละดอก
มาเดียว แกงแสบทั้งเด้อจ้ะ
เหลือง เหลืองฉ่ำเลย
เจ้าเห็นยังอะสั่ง อีหยังโอ้ยขนาดไฟไหม เอ้ยเห็ดผึ้งขมิ้นใหญ่จ้ะ
ครับผม
เก็บมาสาวคนเด้อจ้าเอาได้บ่เนาะดอกนี่
สามสี่ดอกเนี่ยพ่อแกงเลยครับ
อุ้ย เดี๋ยวจังนี้จังสิ ขาดออกเนาะ
แม่นครับ กล่องเขาไก่บ่ได้เลยเด้อครับผมเห็ดดอกใหญ่แห้ง
มาเด้อเนาะ
แม่นครับ
เอ้
เห็ดหยังสะฝนอันนี้จ้ะวะ
ย เห็ดผึ้งขมิ้นใหญ่หรือเห็ดผึ้งเขาใหญ่จ้ะ
อืม
สุดยอด
ดีครับ
อืมจ้ามันนี่พาขึ้นภูสองตาดพี่น้องไปว่าเฮ็ดบ่เกิด จนเฒ่าเบิดเนาะสางเนาะ
โอ้ยขาลายโอ้แดงขาลาย
โอ้ยอะไรเนาะไปแกง
เอาได้บ่ล่ะสะฝน
ทุกคนเดือดใจเด
โอ้้ย
พี่น้องเพิ่นว่าเฮ็ดบ่เกิด ว่าเป็นเสือเนาะสองดอกกันเนาะ
นี่ครับ
โอ้นี่ อุ้ยเนาะเฮ็ดเกิดเป็นเงาเลย
นี่ครับ บรรยากาศพามา ขึ้นภูครับวันนี้
นึกถึงก็หลายอยู่เด้อ
นี่ครับบรรยากาศภูสองตาดเอ้า ตามหลุนตามเบิ่งน้ำกันครับว่าสิพ้อ
พอแล้วก็อ้อแล้วจ้ะ
ดอกอ้อบ่เนาะครับเนาะ
อ้าวมาเป็นหมู่เลยจ้ะบัดนี้ ตัวนี้แดงสีเด้อจ้ะ
ดอกใหญ่แท้ล่ะ
ทั้งผู้ทั้งผู้จ้ะ โอ้ โอ้ฟังมาก
อุ้ย เงิน
อืม อืมบัง นี่เนาะ แดงขาลายบ่ซัก
แม่น
อืมบาดนี่
ขาเริ่มใหญ่
แม่นจะบ่ได้จ้ะ
อือ
ที่บอกคือพ่อเขา บาดนี่
อืม
อ้ออ้อ แต่ว่าตอนนี้ฝนกำลัง ลงเม็ดอู้หัวดูจ่อย อืม อืม มีสิทธิ์หล่นจ้ะมีสิทธิ์หล่น ป้าเจอจังๆจ้ะเฮ็ดถึงผู้เด้อจ้ะนี่ อุ้ยเป็นหมู่เป็นหมู่เลย มีไปเบิดจ้ะแต่ว่าดอกน้อยก็หลายเนาะเขาบ่ได้เปิดไว้จ้ะ มาเก็บซาฝนจ้ะ มาเลยมัน เอาพี่บ้า อุ้ยสาดอกน้อยเพิ่นมาฟอถิ่มเนาะ เอ้ย ไป สาวฝนขาดว่าแล้วเห็ดถึงผู้สิเกิด
อืม ดูจักดอก
จักดอกอันนี้ เจ็ดดอกเงาเดียว เฮ้ย มันมันมัน หมูเดียวแกงอิ่มเลยเนี่ย เฮ้ย พูดนะ ท้องมานี่ แพ็คคู่เอ้ย เบิ่งจากดอกสำนีนี่หลายแฮง ไป อ้าวลุ้นกันอีกเด้อจ้ะ อ้าวบ้านี่โผล่มาอีกชนิดนึงแล้ว อันนี้เห็ดเผิงแดงหลังแตกจ้ะ
ครับ
บรรยากาศขึ้นคู่จ้ะ
เพิ่งภูสองตาเด้อครับผมสำหรับพี่น้องผู้ใดที่เคยมาหรือว่าเคยเก็บ ก็ลองขึ้นมาเบิ่งเด้อครับผมเห็ดกำลังออกครับ
ส่งข่าวเนาะ
แม่นครับมาส่งข่าวพี่ข่าวน้องครับมาลองกันเบิ่งครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าอยู่เทิงภูก็สิมีแต่ สองคนครับสาวสาวฝนกับสางกุ้งเด้อครับผม นี่ครับบรรยากาศเทิงภู ดินก็บ่ถือว่าแห้งเนาะสาวฝนเนาะ ค่อนข้างชุ่มชื้นครับ นี่ครับ confirm ได้ครับพี่น้องเบิ่งดินครับนี่ เดี๋ยวพี่น้องสิหาว่า แมนบ่นะครับนี่ นี่ครับเอ้าตามลุ้นตามเบิ่งน้ำสาวฝนครับว่าสิพ้อเฮ็ดหยังแหน่อยู่นี่เนาะสาวฝนเนาะ สิพ้อเฮ็ดหมู่ใหญ่ๆงามๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งบ่ครับ หรือว่าสิมีเฮ็ดชนิดใดเกิดแหน่อ่ะ นี่ครับขนาดกำลังเว้าครับผมคึกๆเลยบัดนี้ อิหยังล่ะสาวฝน
เฮ็ดเผิง
เฮ็ดผึ้ง นี่ครับ ยืนยันและการันตีได้ครับผม
เป็นเป็นแดงสีเนาะ
แม่นครับ นะ
นี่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 
นี่ ใช่แล้ว นี่ครับ
แต่เฮ็ดชนิดนี้ออกแดงไงสีตามมาจ้ะ
แม่นครับผมมาตามลุ้นตามเบอร์น้ำกันอีกครับผม นี่ครับ อุ้ยดอกงามแห่งเทิงภูเนาะ
งามเลยเนาะ อู้ตัวนี้บุ
นี่ครับ
อู้เอาขาเพิ่นก่อน
เท่าที่
เอาบานนี่เปิงเคืองเลย โอ้ย โอ้ยวันนี้แดงขาลายเด้อจ้าวันนี้เพิ่นบ่เกิดเนาะสร้าง
แม่นครับ
เกิดเกิดเกิดสองตาจ้า โอ้ยกำจานเลยเห็ดบัน
ประเทศนอกวะ
สุดยอดเลยจ้า
เฮ็ดเมืองนอกวะสะฝน
นี่จ้าเนี่ยเนี่ย
อ้าว
โอ้
โอ้ ย
ย แกงแบบแซ่บเลยนี่ นี่ เต็มตาแท้ๆมันนี่ อือ อุ้ย สุดยอดสุดยอดเลย ไป เอาไปใส่ตรงนี้ก่อน
โอ้ย
เอ้ย นี่สร้างมานี่
เป็นจังได๋ <laughs> สภาพป่า
โอ้ โอ้ โอ้
<laughs> เอาอย่างแน่เนาะเก็บเลยบ่
เก็บไว้แล้ว
<laughs> บ่ทาตะกล่องเลย
โอ้
เห็ดบดพ่อแกงเลยดิสะฝน
แกงเลยจ้ะ
โอ้ย ขาแข้งเนาะเจ้าเนาะมื้อนี้เนาะ
จะเอาเห็ดหยังเนาะ จะได้เห็ดขึ้นมาเด้อจ้ะ
โอ้
มาเลย
สุดยอดเนาะมื้อนี้เนาะเจ้าเนาะ
มันจ้ะมัน โอ้ยบาน
เกิดดนแล้วบ่
สุดยอดแล้ว มันมาค้าบ่ใหญ่ได้สร้างคุณ โอ้ตัวนี้เนาะ สบายเลย
เอา ดูเลย
งานห่อๆจ้ะเรื่อยๆเลยไป
จักดอก
คุณอีก
เอ้า ผู้เก็บชีวิตแล้วบ่
โอ้ยเบิ่งที่ละนี่
ใส่ล่ะ
สบายเด้
เผาทิ่มบ่นะ
อุ้ย ได้ละเห็ด
นี่ละ
โอ้เบิ่งอย่างนี้เราไปตองเนี่ย
แม่นครับ
เอาใส่ราคา
อาเซีย
พี่พี่
ใส่
เอาดอกมานอน โอ้สางเนาะออกไปเหมือนเลย
ครับโอ้ย สะฝนนางทาแล้วครับ เฮ็ดยาละสะฝน
แดงเลยที่ละ
แดงไง
ออกออกก็จะออกอยู่
ครับยืนยันและกระดันตีได้โดยจากวิวธรรมชาติเนาะสะฝนเนาะ
ซุ่มพร้อมกัน
ซุ่มพร้อมครับผม
สุดยอด
ดูบรรยากาศเนาะ เอาครับผมตามลุ้นน้ำกันเรื่อยๆครับมื้อนี้ นี่ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาหอดหนองแล้วครับมาเบิ่ง ประมาณอยู่โซนนี้นี่สะฝนกลางกลางกลางภูบ่ นี่ครับ แห่งเด้อครับอยู่นี่ บ่ทันพอเฮ็ดพอดอกครับ เพิ่นก็ยังออกเป็นโซนอยู่เด้อครับเห็ดนี่โซนได้เพิ่นซุ่มพ้นบนที เพิ่นก็ออกครับนี่ เอาถารุ่นถาเบิ่งน้ำกันครับว่าสิพอโซนเห็ดออกอีกบ่ครับ เดี๋ยวสิรอเบิ่งเนาะสะฝนเนาะ รอเบิ่งเดี๋ยวสิเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเด้อครับผมสำหรับผู้ใดที่ขึ้นมาครับ พออยู่บ่ ฮะ
เออสะฝนได้เฮ็ดโซนนี้เด้อจ้ะนี่
ต้นไหนจ้ะ
ขึ้นขึ้นทา ทาทางกอไผ่นี่เนาะทาที่สอง เพราะว่าฝนตกโซนนี้จ้ะ
คือจากว่าฝนตกหอดดีแล้วก็น้ำเพิ่นไหลลงมาหรือเปล่าเนาะคุณเนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันเป็นทางสั้นครับ เป็นทางข่อยเนาะ
นี่ แม่นี่สะฝนเก็บบริเวณนี่ เก็บไปหอดพูนแล้วจ้ะ จากแดงคาลายแดงสี่แม่นเบิด เก็บอยู่ทางขึ้นนี่เลยจ้ะขึ้นมาก็ตำมาเลย นี่เฮาก็สิลงเมื่อทาเมื่อทางนี้ แต่ว่าก็เห็นพี่น้องมันขึ้นมาเพิ่นก็ได้อยู่เนาะ ถ้าขึ้นถือโซนจ้ะพี่น้องย่างหาถือโซนเด้อจ้ะ เฮ็ดเกิดอยู่ทั้งคู่นี่ก็ได้ พี่ สาวฝนหาทางพี่ หุ่นหุ่น ไปหอดสูดผุนเลยจ้ะซุ่มอยู่จ้ะฟังนี่ นี่ก็ทางลงเหมือ ตอนนี้ก็ฟ้าห้องพึ่มพำพึ่มพำเยอะอีกแล้วจ้ะ
ถ่ายรูปกันข้อมาล่างการสี่คุณได้ได้พวกผมเนาะ
แม่จ้ะพอเพิ่นเริ่มแล้วเนาะเพิ่นเริ่มให้เห็นให้ได้เก็บแล้วจ้ะ
ครับฝนก็มาเรื่อยๆเนาะ
แม่สาวฝนก็ได้เต็มตาหน่อยอยู่จ้ะ ถือว่าโศกว่าหมาอยู่นะจ๊ะ
นะครับจะไปเบิ่งยอดใดยอดหมาน้ำกันอยู่ข้างล่างเนาะ
จ้า จ้าสาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเฮ็ดมื้อนี้จ้ะหมานถึงป่าลางหมานถึงภูเนาะกระตาหน่อยนี่สองตาเด้อจ้ะพี่น้องเริ่มขึ้นแล้วจะมีแดงซี่แล้วก็แดงขาลายเนาะสางเนาะ กำลังเริ่มเห็นจ้ะตัวนี้เป็นปลาลางพิกัดบ้านสางหอมจ้ะมันสุดยอดเลยจ้ะมื้อนี้เกือบเต็มสองตาจ้ะจ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าหาลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโศกสิมันซ้ำใดจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า